เป็นเกียรติอย่างยิ่งขององค์กรนะครับที่ได้น้องๆที่ มีหัวใจที่ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ตั้งแต่การช่วยชีวิตไปจนถึงการช่วยสังคมชุมชน ลูกค้า นะแล้วก็ช่วยพนักงานกันเองด้วย พวกเราก็ดูแลกันเองให้ดีด้วยอย่างนี้ถ้าพวกเรามีใจที่เป็นตัวนำผมก็เชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแห่งความสวยงาม วัฒนธรรมที่ดีงาม ก็เป็นต้นแบบที่ขอให้เราเนี่ยไปขยายผลในทุกๆที่ที่เราไป แล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยรักษาความดีตรงนี้ไว้ ให้เป็นเกียรติประวัติของตัวเอง และเป็นเกียรติประวัติขององค์กรด้วยที่ได้มีเพื่อนร่วมงานที่ดีอย่างพวกเราทุกๆคน